อุ้ยน่าเกลียด สวัสดีครับ What? What the fuck? ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเรามาอยู่ช่อง KJS hacker อ๋อแล้วกูจะใส่หูฟังทำไมเนี่ย ก็วันนี้ผมก็จะมาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกูขอจับไมค์ วันนี้ผมก็จะมา แจก ไอ ดี Blox Fruits นั่นเองนะครับน้องๆไอ้เหี้ยมาข้างบ้านร้อง <laughs> ก็ต่อเลยครับขออภัยด้วย ก็จะมาแจก ไอ ดี Blox Fruits นั่นเองนะครับน้องๆที่พี่เคยสัญญากับน้องๆไว้นะผมเออห้าร้อย sub แล้วนะคนติดตามช่องพี่นะกดมือ ไอ้เหี้ยกูตบมือคนเดียวเอ้าไอ้เหี้ยไม่พังโอเคเราไปดูกันเลยว่ามันครบห้าร้อยจริงไหมเอ้ยตื่นเต้นจังเลยเอา
ตอแหล
โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่หน้าช่องแล้วนะผมเดี๋ยวขอขอขยับไมค์ก่อนเออตอนนี้เราก็อยู่หน้าช่องของผมเนี่ยอีช่องผมนะครับครบห้าร้อยคนนะครับห้าร้อยแปดคนไอ้เหี้ยเผื่อไว้ <laughs> ก็ช่องผมก็อืมก็หล่อเท่อยู่นะอ่าหยอกหยอกนะผมช่องผมก็จะทำแนวคลิป Roblox นั่นเองนะผมเออ stream ไปเรื่อยๆนะผมอ่า ถ้าบางวันที่พี่ว่างพี่ก็จะอัดคลิปนั่นเองนะผมอาจจะพยายามหาเกมใหม่ๆเล่นด้วยนะครับอืมหล่อเออก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนั่นเองนะผมอ่ะพี่จะแจกผลปีเออไม่ใช่ผลปีศาจ แบบ stream มากไอ้เหี้ยลิ้นพันหมดแล้วกูผมก็จะมาแจก ไอ ดี Blox Fruits ตามสัญญาเลยนะผมอ่ะเป็น ไอ ดี อ่า ไอ ดี อะไรวะ ไอ ดี ไก่เวลตันนะผมอ่าถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมพาไปดู ไอ ดี เลยนะว่า ไอ ดี เขาโหดแค่ไหนนะโอเคตอนนี้เราก็เข้าหน้าเกมนะผมอ่านี่ก็คือ ไอ ดี ที่ผมจะแจกนั่นเองนะผมอ่าดูเงินสามสิบล้านนะผมอ่าสามสิบอะไรเหี้ยอะไรสิบสามล้านไอ้เหี้ยกูเบอร์แล้วไอ้เหี้ยกูเบอร์แล้วอ่ะเวลประมาณพันห้านะผมอ่าเวลตันแล้วนะครับผมอ่าพันห้ายี่สิบห้านะผมเวลตันนะผมอันนี้ก็คือเป็นไก่ตันนั่นเองนะครับผมเขาเรียกว่าไก่ตันนะผมอ่า โอเคต่อเลยครับเมื่อกี้ไอ้เหี้ยหมาข้างบ้านร้องกูไปต่อยมันแล้วหยอกหยอกนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะผมเออนี่โคตรหล่อเท่นะผมไก่ไก่เวลตันนะผมอ่ะก็จะอัพ อ่าตามนี้เลยเออแบบ อัพไม่อัพผมปีศาจนะผมผลผลนะผมอ่าอัพดาบอัพเฮียอะไรต่างๆเมลีเฮียอะไรก็ตามเรื่องของเขาเลยนะผมถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนั่นเองอ่าใครอยากได้ผมนี่นะผมผลเฮียอะไรไอดีนะผมอ่าก็จะมีหมัดซุปนะผมหมัดอะไรวะมันชื่อว่าหมัดซุปเลยผมจำไม่ได้นะผมเออดูดิเขาฟาร์มเต็มที่เลยเขาไม่ใช้ผลนะเขาเขาไม่ได้ใช้ผลดิไอ้เหี้ยกูพูดผิดเขาไม่อ่าเขาไม่อัพผลนะผมเออเขาไม่ใช้ผลนั่นเองดาบก็เป็นดาบอะไรวะดาบโซโลใช่ไหมพี่ก็ไม่รู้นะจำไม่ได้ นะเออนี่มีผ้าคลุมด้วยนะผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะรีวิวของมีรีวิวของที่อะไร ดูดิ คนดูดูนะบางครั้งบางครั้งผมไม่รู้นะผม ผมพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่น Blox Fruits เท่าไหร่นะผมเออไปเล่น map อื่นนะผมกูก็โง่นะอ่ะดูเอานะผมอ่ะมีที่อะไรบ้างนะผม นะ น่าจะมีแค่นี้นะครับผมมันเพราะมันเป็น ไอ ดี ไอ ดีไก่เวลตันนะผมอ่ะใครอยากได้ก็ไปฟาร์มเอาแล้วกันนะผมอ่ะแต่เวลตันแล้วนะครับอืม ไอดีนี้ไม่ได้เกรียนไม่ได้เฮียอะไรนะครับผมแอดมินกูแจกมามาฝากแจกให้คนดูนะครับผมอ่ะตบมือให้แอดมินหน่อยไอเฮียแอดมิน แอดมินผมหล่อเท่จริงๆเดี๋ยวเอารูปมันขึ้นให้นะผม อืมตามนี้เลย นะผมน่าจะเป็นรูปการ์ตูนนะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะผมใครอยากได้ ไอดีนี้อ่ะเราไปดูกันเลยว่าวิธีการได้ทำยังไง ตอนนี้เราก็กลับมาที่ช่องผมแล้วนะผมอ่ะวิธีการได้นั่นเองใครอยากได้ผล เออไม่ใช่ไอ้เหี้ยผลอีกแล้ว คุยใครอยากได้ ไอ ดีนะผมง่ายๆนั่นเองนะผมเข้ามาในช่องพี่นะผมอ่ะจะพี่จะลงคลิปใช่ไหมน้องๆอ่ะสมมติว่าอันนี้เป็นคลิปพี่ใช่ไหมอ่ะขึ้นมาตึ้งแล้วอ่ะคลิกเข้าไปนะผมเออคลิปพี่น่าจะลงประมาณเที่ยงคืนถ้าไม่เที่ยงคืนก็ พรุ่งวันวันวันพรุ่งนี้นะผมอ่ะวันนี้ผมถ่ายวันที่ยี่สิบเอ็ดนะผมอ่ะน้องๆคุณผู้ชมก็พิมพ์ พิมพ์ชื่ออ่ะเออพิมพ์ชื่อตัวตัวในเกมนะอย่างเช่นผมชื่อ K J K J S อ่ะ เค เจ เอส แล้วก็เว้นวรรคนี่ชื่อผมนะนี่เขียนไปเลยชื่อในเกมนะผมอ่ะชื่อในเกมคุณผู้ชมชื่ออะไรพิมพ์เข้าไปเลยนะผมอ่ะประมาณนี้แล้วก็ แล้วก็อ่า แล้วก็อะไรวะบอกชื่อเล่นด้วยเออชื่อเล่น ชื่อ เล่น ชื่อเล่นผม ชื่อ ชื่อต้าครับประมาณนี้อ่าพิมพ์ประมาณนี้นะผมอ่าเดี๋ยวพี่ ก็จะสุ่มหาว่าใครจะได้นะผมเออไอดีนี้นะผมก็ขอบคุณมากที่ห้าร้อยคนติดตามพี่ไม่คาดถึงเลยพี่จะถึงทุกวันนี้นะผมอ่าขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะผมเออบอกประมาณนี้ก็แล้วก็กดเข้าไปเลยอ่าเดี๋ยวพี่จะ จะอ่าสุ่มตอน stream แล้วกันนะครับผมเออเจอกันนะผมพรุ่งนี้อ่ะใครมาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเออติดตามได้นะผมเออพี่ก็ทำเรื่อยๆนะผมจนกูเบื่อเออจนกูเบื่อนะผมโอเคก็มีแค่นี้นะผมเออก็ขอบคุณมากๆห้าร้อยคนติดตามด้วยนะครับเอออันนี้ไม่เกี่ยวโอเคก็ วันนี้ก็ ผมจะไปแล้วนะเออจะจะจะตัดคลิปต่อโอเค วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอืม ก็ เออก็ไอ้เหี้ยกูจะพูดเหี้ยอะไร ก็ วันนี้ก็ขอ good night บ๊ายบาย